หากพูดผิดหรือพูดเนื้อหาผิดไปขออภัยด้วยนะครับ เอาละครับผมก็กลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วกับช่อง FI2 Channel นะฮะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปรีวิวนักเตะกันนะครับผมก็ จะรีวิวนักเตะคนนี้เลยผม Dani Parejo นะครับหรือว่าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็เป็นกองกลางของ น่าจะเป็น วาเลนเซียหรือเปล่าหรือว่าอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ สูงก็182ครับอายุ31ปีนะครับผมตำแหน่งคือกองกลางนะฮะ กองกลาง ก็โห ball control 99นะครับผมโอ้โหก็ถือว่า แล้วก็การเปิดบอลการเลี้ยงบอลโหสุดๆเลยผม98 99นะฮะผม โอ้โหว่ามี10 skill ครับผมก็สามารถ ถ้าใครมีก็สามารถมาใช้จองกันได้นะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาระบบ4เป็น5นะครับผมก็ลองใช้เป็น AF ก็92นะครับ DF ก็91นะครับผม หน้าเป้า81นะครับ แบ็กซ้ายก็81เซนเตอร์แบ็ก61นะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะ ไปดูกันดีกว่านะครับว่า Dani Parejo นะครับหรือว่าเนี่ยหรือเปล่านะครับก็ จะเล่นเป็นยังไงนะครับผม นะครับนี่ครับผมก็ เจอกับโอ้โห BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับผม 1,531 นะฮะ โอ้โหถือว่าเจอ 1,500 เลยนะครับผม โอ้ก็ถือว่าฟิตอยู่นะครับผม ปาเลโคหรือเปล่านะครับผมปาริโนปาเลโก้ <laughs> นะครับผมก็แล้วแต่คนจะเรียกกันแล้วกันนะครับผมนะครับเรามาระบบ5 2 2 1โอ้โหมาแบบ4 3 1 2นะครับโอ้โห มาครับเดี๋ยวเราจะดูว่า ดอนนี่ของเราเนี่ยจะ เปิดบอลอย่างที่ จะดูเมื่อกี้ไหมนะครับผม98 99เลยนะครับผมจะเปิดบอลดีไหมนะฮะ มาครับผมนี่เราก็จะไปรอสู่หน้าเกมกันนะครับผมว่า จะ แพ้หรือจะชนะหรืออะไรยังไงนะครับผมมาครับ บาร์เซโลนาพบกับ BG ประทุมยูไนเต็ดนะครับผมในสนามของบาร์เซโลนานะครับ มาครับผมในเกมเริ่มที่เอ็มบัปเป้มาที่ดอนนี่บาเลโค ฟอนไดดูเลยครับ มาที่ฟองโซเดวี่เปิดมาตรงนี้จะให้กับ เอ็มบัปเป้จะ โฟฟาน่าทำบอลได้โฟฟาน่าตับบอลได้ตรงนี้ไม่ใช่ เปิดมาเด็กเตะบอลได้ครับเดลิกมาที่โจคอเมลูกนี้ยอดมาเอเป้ เวลาไหม เวลาทำบอลได้แล้วมาให้กับฟอร์รันแหมบอลมันย้อนหลังไป เอานะครับเปโนเปิด มาลูกนี้อาโนยังไงเราฮิสโนโด โรนโดเล่นมาให้กับแมสซี่ทางด้านขวามือ รับแล้วฟอร์ดจะเล่นแต่ก็ล้ำหน้าไปครับผม นะครับ นอยเออร์จะเปิดขึ้นหน้ามาเล่นสั้นๆมาที่อฟองโซเดวี่ครับเดวี่มาที่ดอนนี่ปาเลโคแหม่ได้ไหมไม่ได้คริสโนโดอยู่ มาที่แรฟฟอร์ดและฟอร์รันได้บอลลูกนี้ยังไงฟอร์รันหลบมาฟอร์รันมาที่วิเอร่าครับแมสซี่ให้กับแรฟฟอร์ดมาแรฟฟอร์ดยังไงแรฟฟอร์ดยิงลูกนี้โอ้โหไงแล้วฟอร์รัน ดีครับผมที่เขาสไลด์แล้วไม่เข้าประตู ก็ถือว่า โอ้โหเกือบ ทำส้มหล่นนะครับสำหรับวาราน ครับนอยเออร์เปิดมา นอยเออร์ จะเล่นสั้นๆให้กับฟานไดแหมฟารันแหม ว่ากลัวมันให้ปาเลโคแล้วเปิดให้กับ โดนโยแล้ววิ่งดวนแล้วลูกนี้ยังไงแหมแต่ติดนะครับมาที่ดิเคอา โฟฟาน่าครับ วิอิลา แมสซี่ครับแมสซี่มาให้กับแรดฟอร์ด บังบอลแล้วแรดฟอร์ดเห็นฟอร์รันลูกนี้เรายิงโอ้โห จะติดเซฟของนอยเออร์ครับ นะครับ โอกาสบุกของบีจีปทุมนะครับผมเริ่มที่จะ คลิปคลายเข้ามาใกล้ประตูมากขึ้นนะครับผม เอเป้ครับผมได้มาที่อาโน ให้กับแมสซี่โยนฟองโซเดบี้แมสซี่เดี๋ยวได้แมสซี่ได้ไหมได้บอลอยู่แล้วเปิดลูกนี้แล้วโยโมงออกหลังไปครับโอ้โห จังหวะที่แมสซี่เยี่ยมบอลของเดวี่ได้แล้วเปิดให้กับ โรนัลโญ่ได้มงแต่บอลออกหลังไปครับผม เปิดมาให้กับซาบิโซเวตนะครับ หรือเปล่า ผมก็เคยที่จะลงไปแล้วนะครับว่าอันนี้จะชื่ออะไร นะครับผม นะครับมาที่แมสซี่ทางด้านซ้ายด้านขวานี่เอาแมสซี่แล้วมาอยู่แล้วมาให้กับเวล่าลองยิงลูกนี้นะคริสเตียโน่โลยิงอีกทีหนึ่งโอ้โหติดเซฟของเนอีกครั้งหนึ่งครับ อีก10นาทีผมก็จะหมดเวลาหนึ่งครึ่งแรกนะครับผม เดวี่ครับเปิดมา แล้วให้เอเป้ ไม่ทันนะครับ DKR ไป DKR จะเล่นสั้นหรือเล่นยาวอ่อนเล่นสั้นๆให้กับเบเคนมาเออร์ มา มันชื่ออะไรผม จำชื่อไม่ได้นะครับผม นะฮะก็ขออภัยที่จำชื่อไว้แล้วก็ยิงตรงนี้ติดเซฟนะไปแล้วปาไดโคเปิดให้ลูกนี้ยังไงแมสซี่มาที่แรดฟอร์ดวิ่งดวลครับ เดริกแต่ก็ช้าไปครับมาฟองโซเดวี่ลูกนี้ปาเลโคส่งให้ชิปมาให้กับโยนแล้วมาให้เอเป้แมสซี่ทางด้านซ้ายมือด้านขวาแหมนะซ้ายขวางงหมดแล้วนะเนี่ย ก็จบครึ่งมาแรกไปก็เสมออยู่1-1นะครับผม แม่ก็ถือว่า เป็นแมตช์ที่ โหแบบว่าต้องแบบว่า ระวังเป็นพิเศษเลยผมก็คือ เจอกับ 1,500 นะครับผม 1,531 แหมก็ถือว่า ไม่รู้ว่าเขาจะมาในแผนการเล่น มาในแบบไหนอะไรไงก็เราก็อย่าไป กลัวเราก็สู้ฮะมันให้มีละครับ ครับเปลี่ยนอันเนมาลงมาแทนคริสเตียโนโรนัลโดครับผม และฟอร์ดเปลี่ยนลงไปเอาเป็นเอ็มบัปเป้ขึ้นมา และฟอร์รันลงไปแล้วเอาโฟร์นันโดตอเรสขึ้นมาแทนครับครับเปลี่ยน3คน โฟฟาน่าครับโฟฟาน่าเล่นมาให้กับ เดวี่ครับ เดวี่เนมาเห็นให้กับแม็กแฮมยังไงนะเปิดลูกนี้ออกหลังไปครับ โอ้โห เอาเลยครับจังหวะนี้ เล่นสั้นๆมา เลออกวาระครับมาที่อาโนมาที่เมสซี่ครับคิมิดให้กับปาเลโคแล้วเปิดลองเปิดดูแบบที่เขา ไม่ได้อีกครั้งหนึ่งครับ โฟฟาน่าเปิดมา เดวิดมานะครับมาให้กับเดวิดเบคแฮม เฟอร์นันโดเรสมาที่เนมาแล้วเล่น 1-2 กันแล้วแหมวารันตัดบอลได้ แล้วเตะอัดซะเลยครับ เป็นลูก เตะจากปากประตู เอานะครับ1ชั่วโมงผ่านไปแล้วอ้าวส่งผิดลูกนี้เนมาลองยิงลูกนี้โอ้โห แม่น้อยครับผมเล่นอะไรอย่างนั้นนะครับ เกือบโดนแล้ว มาที่วาราน เกมก็ผ่านไป1ชั่วโมงนะครับผมก็ยังเสมออยู่1ประตูเอ้ย 0-0 นะครับขออภัยนะครับวิล่าช้าไหมมาที่อาโนให้กับแมสซี่แล้วแมสซี่ให้กับแล้วก็ยิงลูกนี้ของว่าเอ็มบัปเป้ครับผม ไม่เข้านะครับ บอลเหินข้ามคานไปนิดเดียวเองครับผม แค่ทางบอลหรือว่าแรงบอลนี่ พอได้นะครับผมแต่ก็ ยังเตะออกข้ามคานไปนะครับ แบ็คแฮมเล่น 1-2 กับโฟร์โตเลสแหมไม่ได้ครับวารานทำได้ วารานมาให้กับฟองโซเดวี่แล้วมาที่ปาเลโค ให้กับโรนัลโยเอ็มบัปเป้ยังไงแหมได้ไหมอ้าว แล้วก็จะให้กับฟองโซเดวี่แล้วเปิดลูกนี้แหมบอลมันไม่โค้งถึงเมสซี่ครับผมจะ ไหนจะนั่งจะเข้าฮอตมาพอดี มาที่เบคแฮมครับเบคแฮมมาที่เนมาวิลล่าครับวิลล่าให้กับเอ็มบัปเป้หลอกหลบแล้วลองยิงนี้โอ้โห แม่ จะสามเหลี่ยมแล้วครับผมเอ็มบัปเป้ครับ1-0ครับ แม่โดนเข้า2แล้ว เหมือนกับฟาไนเข้าไม่สุดนะครับโดนยิงนะครับ 1-0 ครับจากคิริยานเอ็มบัปเป้ โอ้โห ถือว่าเป็นแบบที่ น่ากลัวนะครับผม โดนยื่นมือใจอย่างนี้ มาละนอยเออร์เซฟไม่ได้นะครับโอ้โห มาที่โรนัลโญ่ครับอฟองโซเดวี่ ได้ไหมโรนัลตินโญ่โรนัลโญ่เห็นแล้วแล้วเปิดตรงนี้ติดอีกครั้งหนึ่งเป็นลูกทุ่มครับ โอ้โห ก็ถือว่าปาเรโคนี่ถือว่าเป็นตัวที่เปิดบอลดีเหมือนกันนะครับผม ก็เคยลองเอามา เล่นแบบว่าลองเล่นกับ พวก AI ดูครับก็ถือว่าเปิดบอลดีมากๆนะครับผม เปิดแบบว่าเปิดแบบข้าม แนวรับไปเลยนะครับก็หลุดยิงเดี่ยวๆไปก็โหว่า เป็นตำแหน่งที่ทุกคนจะต้องมีกันในทีมนะครับนี่เซฟอีกครั้งหนึ่งของนอยเออร์ครับ นี่ จังหวะนี้ครับมี แบบบาดเสียวมากๆครับจังหวะนี้ เราต้องขยับเปลี่ยนนะจังหวะนี้ครับ ปรับเปลี่ยนผู้เล่นแล้วครับจังหวะนี้เอาเปรี่ลงมา แล้วเอามาคาร์ดฟอร์ด แล้วดิโก้มาเล่นกลางครับผม หรือว่ายังไงครับเอานะครับเริ่มมีสับสนในการเปลี่ยนตัวนะครับตอนนี้ครับ เอาแล้วครับเริ่มมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงมาแล้วครับตอนนี้ครับ หาเล่นลงมา เอาแล้วครับหาเล่นลงมานะครับเปดี้ลงมาแล้วก็ ดิสโก้นะครับ ก็ถือว่า Dani Parejo ก็ถือว่าเป็น ตัวที่ ทุกคนจะต้องมีไว้เพราะเป็นตำแหน่งที่ว่าดีมากๆหนึ่งตัวเลยครับผมคือว่าใครที่เป็นสายโยนสาย gaming ก็ โยน โอ้โหแบบว่า ได้เลยนะครับ อาโนครับ มาที่ยอนเสียบอลไปให้กับฟองโซเดวี่ แล้วเขาเล่นบอลแล้วทดเวลา3นาทีในครึ่งเวลาหลังครับผม มาที่ DKR แม่ ย่อหลบมาแล้วให้เบคเคนเออร์ให้กับโฟฟาน่า มาที่ฟองโซเดวี่ครับก็จบเกมก็ ฝั่งของบีจีปทุมก็ชนะไป1-0นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง FI2 Channel กันด้วยนะครับผมแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับการปั่นแรงในซีรีส์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีคนครับ